ครับพี่น้อง กลับมาฮอดหน้างานแล้วเนาะ <laughs> พอท่านได้เฮ็ดงานอยู่เจอปัญหาครับ สำหรับผู้ใส่จอห์นเดียร์กับ อัน เบิง มาลองเบิงกับผมนะครับว่ามันเป็นจังไดผมกับเพิ่งเจอปัญหานี้คือกัน บ่รู้ว่ามันสิ จังไดเด้อ นี่ครับแล่นมาวังหัน ไอช่วงเดินทางเนาะมัน ตัวเนี่ยปกติมันจะเป็นตัวแนวตั้งจุดเนาะบานที่นี่ มันหลุดตำแหน่งมันครับมันปิ่นขึ้นมาพี่ มันบ่งัดกลับคืนบานนี้เดี๋ยวFarmerBoyลองแก้ไขเบิ่งก่อนปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือ ไอ้ดาบ control ครับ น็อตขาดครับสำหรับผู้ใช้จอห์นเดียร์นะครับกับ FarmerBoy ก็แนะนำว่าลองเบิ่งจักหน่อยนะเด้อครับน็อตมันเก่าหรอน็อตมันหลุดขาดหายออกเลย มันน่าจะกระแทกแห้ง FarmerBoy ก็บ่ได้เบิ่ง เซ็งเลยครับงานเขาเลย น่าจะต้องได้รื้อชุดคุณนะครับ
เริ่มการทำงานมั้งครับ แต่มี อุปสรรคเล็กน้อยงาไม้งายางครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้อยู่ใกล้บ่ได้ครับหญ้าโค้งแห้งอยู่เด้ ยางบ่ทันรถตัวนี้ ยางใกล้ก็บ่ได้ โอ้ไงกรุบเลยวะ โอ้ครับ ตัดอยู่ป้าบักเขียบพี่น้อง บักเขียบสุกกับพ้องกัน ผู้เรื่องรถก็สิบ่ได้กินแล้วแต่ว่าผู้อยู่ทางใต้นี่ กินเขาได้บ่เนาะมื้อนี้ เบิ่งครับบักเขียบ โอ้ครับขอท่าครับ แกนเอือดเตือด ทักบ่บัดที่น่ะ โอ้เขียบครับหลายหลายหลาย มันบ่ได้เอาแนวมาใส่ ทักบ่บัดที่น่ะ โอ้ใช้ได้เลยครับ จำดินมับ มาตรฐานมาตรฐาน โอ้แน่นอนแน่นอนปาดบักเขียบ มึงคักบัดที่เนี่ย โอ้จนงากว้างครับ ตัวเฝยบ่ต้องกินดอกเขามื้อนี้กินบักเขียบนี่นะฮะ โอ้เดี๋ยวครับขออนุญาตเอาไปเอาแนวมาใส่บักเขียบก่อน โอ้สุดยอดพี่น้อง แกนเอิดเติด ครับก็มาเบิ่งในรอบนี้นะครับ ดูจากสภาพงานนะครับ ครับผม แต่ได้รับเป็น มวยแทนครับว่าเพิ่นทำงานครับ เบิ่งกันครับงา หลายๆครับ ผมก็ว่าเข้าท่าเติบอยู่ครับ โอ้หกแข้งพวกกายางบูเลย ครับก็ พักเบรกเก็บบักเขียบ จะเข้าเนาะครับ แต่สิได้มา ถ่ายทำการทำงานของ รถจอห์นเดียร์ของทางไอ้ไส้ FarmerBoy ก็ได้เป็นมวยแทนครับอยู่นี่ครับ สำหรับตัวนี้ body นี่นะครับ45แรงหรือ50แรงเป็น ตามผมเบิง FC ท่านใด เป็นลูกค้า คูโบต้าหรือว่าจอห์นเดียร์กะฟังเมืองนะครับอาจที่เว้าผิดเว้าถูกตามนี่ผมจี เบิ่งการใช้งานแล้วผมจีเว้า สู่ฟัง ว่าเป็นจังไหนระหว่างรถสองค่าย สำหรับตัวผมกะ เคย ใช้งานคูโบต้า M60 ครับ ตามผมเบิ่งกับว่าแม่นผ่านอยู่หรอครับตัวนี้ครับ ใส่ผ่านใส่เอียงของ M60 ได้ครับ ผ่านผู้เบิกไป24 M60 นี่สบายสบายเลยครับ รอบต่ำครับ ทำงานที่รอบต่ำ แต่ว่าแรงบิดสูง น้ำหนักรถ ดีครับ ให้แรงชุดลากดี เกียร์ก็คล้ายๆกันครับเกียร์ แค่ว่าคนละตำแหน่งกับคูโบต้า โอ้ครับ เรื่องการทำงาน แกเหนือเตือนเลยให้ผม จงแจ็คกกเขียบกับกกยางมาท่าน ต้นอื่นไม่ต้องจง เอาไว้แจ้งต้นเขียบกับต้นยาง ครับเพิ่งกันครับหก เพิ่นบ่ได้ตำครับเพิ่นสั้นหาหมากสุกซื่อๆหรอกครับ <laughs> ว่าแต่บอกหัวหน้าเอ้ย บ่เป็นหยังครับเล็กน้อยครับไม่ได้ซีเรียสครับ การทำงานมีผิดพลาดบ้าง โอ้ มาเกียบกับดกเขาได้ครับ
เป็นจังไดครับพี่น้องงานใกล้แล้วแล้วครับจาก66นี่เหลือดอนน้อยๆอ้อยๆนี่ละ หาเบิ่งครับหามันมีของดี
โอ้งูสิงครับพี่น้องงูสิง งูสิงครับ งูสิงครับงูสิงงูสิง เดี๋ยวครับ
งานเขาครับพี่น้องแต่ว่างานกันแล้วอยู่ นี่ครับ ตัว ชุดแขนกลางเนาะครับชุดดาวคอนโทรลนี่ ขาดออกเลยครับ ก็จังคอยมาซ่อมเนาะครับโอ้จะสิเฮ็ดจังไดคือกัน ใช่อยู่ครับงานแล้วอยู่ เสร็จแล้วครับ แปลนไปเบิดเลย ก็ลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่แล้วครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจนี่ละค่าซ่อมรถนี่ละครับ จังพอกันไหม วิดีโอหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวไปซ่อมรถก่อน ลาพี่ลาน้องครับสวัสดีครับ